วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Fears to Fathom นะครับผม หรือแปลเป็นไทยก็แปลว่า กลัวที่จะเข้าใจ Fears to Fathom เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญแนวจิตวิทยาที่เล่นเป็นฉากๆ ซึ่งแต่ละตอนจะเปิดเผยเรื่องราวสั้นๆ ที่บรรยายโดยผู้รอดชีวิต คุณกำลังเล่นตอนที่หนึ่ง ตอนอื่นๆกำลังมาในเร็วๆนี้ เวลาตอนเล่น ยี่สิบ นาที อืม โอเค สำหรับตอนแรกก็คือ Home Alone อยู่บ้านคนเดียวเหงาจุงเบย โอเค เริ่มเลยดีกว่า Fears to Fathom Episode วัน Home Alone ฉันไม่ต้องการจะเขียนสิ่งนี้ใน Reddit เพียงเพื่อให้มันถูกเรียกว่านิยาย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหน ขอโทษที่ฉันเล่าเรื่องไม่เก่งนะ ฉันจะเริ่มเลยแล้วกัน เออ ควรเริ่มแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงกลางฤดูร้อน อืม พ่อแม่ของฉันไปทำงานสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งแปลว่าฉันจะอยู่คนเดียวทั้งสัปดาห์ โอ้ นอกจากนี้ฉันรู้สึกว่าเวลาการนอนของฉันมันยุ่งมากในช่วงนี้ ฉันจะนอนและตื่นเวลาใดก็ได้ของวัน แม้ว่าฉันจะวางแผนไว้แล้วก็ตาม เอาเป็นว่าเราจัดตารางการนอนไม่ดีนะ โอ้โห เสียงอะไรเนี่ย เอ้ย รู้สึกเบลอๆ อ๋อ เสียงนาฬิกาปลุก ฉันตื่นประมาณ สองทุ่มหลังจากนี้ไปในเย็นวันนั้น โอเค นี่น่าจะเป็นห้องนอนของเรานะครับทุกคน อันนี้ไปได้ อะ เมสเสจจากแม่ เดี๋ยวนะ พ่อกับแม่จะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ เอ่อ พ่อกับแม่จะกลับมาในวันจันทร์จากที่รัก เมื่อวานแม่ไม่ได้บอกเหรอ เยี่ยม นอนให้ตรงเวลาด้วยนะ ผมหวังว่าแม่จะซื้อ Xbox ตามให้ที่สัญญาไว้นะ ผมหมายถึงถ้าคุณได้รับส่วนลดนั้นน่ะ ผมให้เมสันกับจอร์จมาค้างคืนได้ไหม อ่า ทำการบ้านน่ะ แน่นอนโทรหาแม่ได้นะ ถ้าต้องการอะไรน่ะ แล้วก็ตรวจสอบประตู แล้วก็อย่าลืมดูแลมูลี่ด้วยนะ ดูแลตัวเองนะที่รัก แน่ใจนะแม่ พ่อกับแม่จะกลับมาในเย็นวันอาทิตย์นะ ทำไมถึงต้องระแวงขนาดนั้นด้วยเนี่ย ผมอายุสิบสี่แล้วนะ คิดว่าจะไปนอนสักหน่อยน่ะ คงจะสั่งพิซซ่ามาน่ะ ไม่ต้องสั่งอะไรเลย แม่ทำลาซานญ่าไว้ให้แล้วตอนเมื่อเช้านี้ ไปดูที่ตู้เย็นสิ อ่านี่เป็น message จากแม่นะครับผม อันนี้เป็นของเมสันโอลิเวอร์ โย โย พรุ่งนี้ไปหาเจสสิก้าไหม ใช่ ได้ยินว่าจอร์จจะมาด้วยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย ดับเบิลยู บี ยู I don't know เหมือนว่าจะมีอะไรผิดปกตินะ ฉันไม่เห็นเธอตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ เธอไม่โผล่มาให้เห็นเลย มันเหมือนว่าฉันไม่สำคัญกับเธอด้วยซ้ำ นายมีความสำคัญนะ เว้นแต่นายจะคูณตัวเองด้วย ความเร็วแสงยกกำลังสอง แล้วก็พลังงานของนายน่ะ ฉันเดาว่าฉันเป็นพลังงานแล้วนะ เคมีทำยังเนี่ย อืม ใช่ ลืมทำเนี่ย ว่าจะทำคืนนี้ ฮ่าฮ่า เหมือนกัน พ่อกับแม่ฉันจะออกไปเที่ยวตอนกลางคืน อยากจะมาไหม เราจะเล่นมาริโอคาร์ทด้วยกันไง อืม เดี๋ยวบอกอีกทีนะ โอเค โทรหาจอร์จด้วย ฉันอาจจะรับปากนายไม่ได้นะ เพราะฉัน อ่า อาจจะมีอะไรทำกับแนทน่ะ โอเค นี่ก็เป็นข้อความจากเมสันโอลิเวอร์ เราชวนเมสันโอลิเวอร์มาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาได้หรือไม่ โอเค ต่อไปคือเราหิวเราก็ต้องไปหาลาซานญ่าที่อยู่ในตู้เย็นมากินนะ ฮะ กด C เพื่อนั่ง ทำไมม่านมันรูดเองเนี่ย แค่เดินชน โอเค นี่ลาซานญ่า โอเค เอาไปเวฟก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเย็นนะครับผม ระหว่างเวฟเราก็หาอะไรทำดีนะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น มีทีวีด้วย เปิดได้ปะเนี่ย เฮ้ย เปิดได้ เฮ้ย ทำไมมันกระตุกเนี่ย กระตุกโหลดผีเหรอ โอเค เสร็จแล้ว กด G เพื่อโยนอาหาร อ่า ฉันชอบดูทีวีไปกินไปน่ะ โอเค แสดงว่าเราน่าจะต้องดูทีวีไปแล้วก็กินข้าวไปนะ เปิดทีวี แล้วก็นั่ง แล้วก็กิน งำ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  หนังเรื่องอะไรเนี่ย กิน งำ อืม เอ้า ทำไมกระจกแตกวะน่ะ ผมเริ่มจะอินกับหนังเรื่องนี้แล้ววะ ไป โอเค เราน่าจะต้องไปเก็บ เอ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย เกือบเดิน เกือบโดนชน เฮ้ย ผมว่าปิดเถอะ ข้อความจากเมสันโอลิเวอร์ อ่า มีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉันน่ะ แต่พรุ่งนี้นายต้องมาหาเจสสิก้าด้วยนะ อะไรของมันวะเนี่ย ดูทรงแล้วมันคงจะไม่มาหาเราอ่ะคืนนี้ เอาวางไว้ที่ซิงค์ล้างจาน โอเค ได้เวลาทำการบ้านแล้วครับผม การบ้านเคมีนะ ขึ้น ขึ้นไป โอ้โห ขึ้นอย่างช้าเลย อ่า เมสันโอลิเวอร์อีก อีกแล้ว ฉันขอโทษไมค์ ฉันต้องดูคุณพรุ่งนี้น่ะ อย่าลืมทำเคมีนะ ไม่เป็นไร สบายดี ฉันอาจจะกลับไปนอนหลังจากทำเคมีเสร็จนะ แม่งเตือนแต่ให้เราทำเคมีอะไรของมันวะเนี่ย ไอเมสัน มาทำ อันนี้ได้เวลาทำเคมีแล้วครับผม เวลาเที่ยงคืน สามสิบแปด นาที โอเค ตอนนี้เราทำการบ้านของวันนี้เสร็จแล้ว ทำการบ้านเสร็จแล้วก็นอนสินะ ฮะ แมสเซจจากแม่ อย่านอนดึกมากนะเด็กๆ ฉันไม่ควรได้ยินจากคุณพอลล่าในวันนี้ อืม ว่าแต่คุณพอลล่าคือใครอะ เพื่อนข้างบ้านเหรอ โอเค นอนแล้วแม่ เวลาตีหนึ่งสิบหกนาที ฉันตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะหาน้ำกิน ดันมาหิวน้ำตอนตีหนึ่งเนี่ยนะ บ้าปะเนี่ยเพื่อน โอเค ไปหาน้ำกิน ฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย มันผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง โอเค มาหาน้ำกิน ในตู้เย็น แล้วม่านมันก็ชอบเปิดเองด้วยเนี่ย กินน้ำ ดื่ม โอเค แล้วก็กลับไปนอนดีกว่า มีเสียงสดชื่นซะด้วย โอเค แล้วเราก็กลับเข้าห้อง ทิ้งน้ำไว้ตรงนี้ เผื่อหิวอีก ฮะ แมสเซจจากแม่ ไม่ ใครอยู่หน้าประตูน่ะ ฮะ เฮ้ย มีคนอยู่หน้าประตูจริงด้วยนะเนี่ย เห็นปะ เฮ้ย ใครถ่ายส่งมาวะน่ะ อย่าบอกนะว่า คุณพอลล่าคือคนข้างบ้านนั่นน่ะ ผมว่าใช่ว่ะ โอเคแล้วตอนนี้ใครมาอยู่หน้าบ้านเรา ต้องไปดูใช่ไหม อือหือ ฮะ ข้อความจากแม่ แม่ แม่ได้ภาพนี้มาจากไหนเนี่ย พอลล่าส่งมาให้น่ะ บอกว่ามันกำลังจะเข้ามาทางหน้าต่าง เอิ่ม เรากำลังโทรหาตำรวจ เด็กๆล็อกประตูทุกบาน และซ่อนตัวอยู่ในห้องของลูกนะ อย่าเปิดประตู ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม อย่าเปิดประตูแล้วรีบกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง ใครวะหน้าอยู่หน้าประตู แต่ผมว่าเราเชื่อฟังแม่ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นทำตามที่เขาบอกครับผม กลับ โอเค นอนได้ไหม เฮ้ย กดคลิกเพื่อที่จะเข้าไปด้านล่าง เรามาซ่อนอยู่ใต้เตียงเหรอเนี่ย ทุกอย่างสงบยังเนี่ยทุกคน อุ้ย เสียงหน้าต่างแตก เฮ้ย ผมว่ามันเข้ามาแล้วแน่เลยอะ เราน่าจะต้องรอให้คุณพอลล่าโทรหาตำรวจนะเนี่ย ใครกดกริ่งหน้าบ้าน ต้องไปดูใช่ไหมเนี่ย โอเค ต้องไปดู กดย้ำมากเลยอะ ใครเดิน พอลล่าอยู่หน้าประตู ตกใจแมสเซจแม่ คุณเห็นเธอไหมอ่ะ พอลล่าอยู่หน้าประตู แม่ขอโทษนะที่รัก ทุกอย่างจะต้องโอเค แม่ ไปหาคุณพอลล่าก่อน ตัวอะไรวะหน้า ผมว่าเราน่าจะไปหาคุณพอลล่าไม่ได้แล้ววะ เรารีบถอยกลับไปที่ห้องของตัวเองก่อน เราปิดประตู คุณพอลล่า รีบเข้ามาช่วยผมหน่อย ผมว่าถ้าผมโดนไปผมโดนมันแน่เลยอะทุกคน โอ้ ผมว่าเรากลับเข้าห้องดีกว่า เฮ้ย โอ้โห มาตอนจบ ตำรวจมาแล้วครับผม ช่วยด้วยครับ เอ้ย เฮ้ย โดนตีมาแล้วแปลว่า ผมปลอดภัย โอเค เกมจบแล้ว มันมาจากห้องนี้ เฮ้ย เหมือนหน้าต่างจะแตกนะ ผมว่ามันขว้างหินเข้ามาในหน้าต่างแน่เลยว่ะ แล้วมันก็ปีนเข้ามา โอ้โห ตอนนี้ไอ้โจรคนนั้นน่าจะถูกจับไปแล้วนะเนี่ย เปิดประตู คุณพอลล่า เอ้า แล้วเกมก็ออกไปเลยแบบนี้เหรอ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Fears to Fathom นะ สำหรับนี่ก็เป็นแค่ตอนแรกชื่อว่า Home Alone หรือว่าอยู่บ้านคนเดียวเหงาจุงเบย โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you later.